สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำรีวิวกระเป๋าหลุยนะคะสองชิ้นเล็กๆนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของหลุยส์วิตตองนะคะ ใบนี้เป็น mini pochette นะคะ แล้วก็ใบนี้เป็น cosmetic pouch นะคะค่ะแล้วนี่ก็เป็น mini pochette นะคะ ก็คือกระเป๋า เครื่องสำอางเล็กๆนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นะคะ กว้างที่ เก้า แล้วก็ความหนาอยู่ที่ สอง เซนนะคะ ก็ด้านหน้าเป็นอย่างนี้เนาะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่ง ด้านข้างอีกเนาะ ตรงฐานนะคะ แล้วก็ตรงด้านบนนะคะ ก็มีซิปนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็น gold chain อย่างนี้นะคะ สามารถเอาออกได้เนาะ พอดีมีให้เทียบอีกอันนึงนะคะ ก็อันนี้เป็นของคุณแม่นะคะ เป็นอีกลายหนึ่งเป็นดาเมียนะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เพียงแต่คนละลายเท่านั้นเองนะคะ ก็สายเนี่ยสามารถคล้องได้ทั้งแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้นะคะ ก็คือเอามาคลิกอีกด้านหนึ่งเป็นคล้องข้อมืออย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือถือธรรมดาได้นะคะ หรือไม่ก็คือเอาออกเลยนะคะ ส่วนที่เป็นเกี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเอาออกแล้วก็ไปคล้องกับในกระเป๋านะคะ ส่วนดีริงของกระเป๋าหลุยส์วิตตองได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ดูกันข้างในเนาะที่ตัวเองใส่วันนี้นะคะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ ที่ถือส่วนใหญ่ก็จะจะถือประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีช่องอะไรนะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆช่องเดียว ที่ถือวันนี้นะคะ ก็มีลิปสติกนะคะ ยาดมนะคะ อันนี้เป็นยาแก้แพ้ ก็มี hand cream นะคะ ทามือเนาะ มียาพารานะคะ ยาแก้ปวดหัวเนาะ อ่ะ มีหมากหอมเยาวราชนะคะ มีอ่ากระดาษซับหน้ามันนะคะ ก็มีเหมือนเดิมนะคะ ติดลิปมันนะคะ ก็ลิปมันนะคะ ลิปมันแบบมีสีนะคะ แล้วก็ลิปมันอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ก็เหมือนที่โชว์เมื่อกี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใส่ทุกอย่างเข้าไปเนี่ย ก็ยังเหลือที่อยู่นะคะ คือยังไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ แล้วบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ก็ใส่แป้งไม่ได้ ความจริงคิดว่าใส่แป้งตลับแป้งได้นะคะ ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณไม่มีพวกแบบยาเนาะ ลองเอายาออกนะคะ ยาแก้แพ้ หมากหอมนะคะ แล้วก็ยาแก้ปวดนะคะ เอาออกนะคะ ก็จะลองใส่ตลับแป้งให้ดูนะคะ คือตลับแป้งที่ปกติใช้ประจำนี่คือเป็นของ Chanel เนาะ เป็นแป้ง two way นะคะ ก็ลองใส่ดูข้างในนะคะ แน่นนิดนึงแต่ว่าก็ยังเหลือที่นะ คือข้างบนเนี่ยค่ะ ยังดูเนาะ ยังยังพอมีที่นะคะ แล้วก็ลองซิปปิดดูนะคะ โอเคนะคะมันก็จะดูเป่งๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอยู่ที่การจัดด้วยนะคะ ก็คือยังใส่ได้มากกว่านี้หน่อยนึงแล้วนี่ก็เป็น cosmetic pouch นะคะ ของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ ก็อันนี้คือจุของแน่นเอียดเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในใส่อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นลายอาซัวนะคะ ก็ความยาวจะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะคะ คือตรงฐานเนี่ย สิบเจ็ด เซน แล้วก็ความกว้างอยู่ที่อ่าสิบสอง เซนนะคะ แล้วก็ด้านฐานเนี่ยจะอยู่ที่อ่าประมาณ หก เซนนะคะ มันจะเป็นลักษณะเป็นแบบโค้งข้างบนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ข้างหน้าเป็นอย่างนี้เนาะ ด้านข้างนะคะ ก็เป็นส่วนที่เป็นซิป แล้วก็มีส่วนที่เป็นคาวไฮนะคะ ด้านอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันเนาะ ด้านฐานนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ อันนี้คือแบบอัดของแน่นนะคะ เพราะว่าจะเปิดให้ดูว่าสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยตัวเองไม่ค่อยใช้ใบนี้เท่าไหร่นะคะ จะไม่ใช้ใบนี้เป็นแบบกระเป๋าเครื่องสำอางเท่าไหร่ แต่ว่าจะจะใช้ในวันที่แบบว่าอยากจะถือกระเป๋าใบเล็กๆ ที่แบบไม่ต้องถืออะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใส่แค่พวงกุญแจ ลิปสติก กระดาษซับหน้ามัน ลิปมัน อ่า hand cream แค่นี้เองนะคะ หรือไม่ก็บางทีแบบไปดินเนอร์อะไรเงี้ยอยากถือแบบเป็น clutch เล็กๆ คือใช้เหมือนเป็น clutch มากกว่า คือเป็นกระเป๋าหนีบแบบเนี้ยค่ะหรือไม่คือแบบถือมืออย่างนี้ธรรมดานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าความจุเป็นยังไงนะคะ ก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะคะ อยู่ที่ความสามารถส่วนบุคคลในการจัดวางนะคะ ก็ดูให้ดูเนาะ อันนี้คืออย่างใหญ่ อันนี้คือคิดว่าถ้าเกิดว่าเดินทางเนี่ยสามารถใส่ ของสำคัญสำคัญนะคะ ในการแต่งหน้าแบบคร่าวๆเนี่ยได้เลยนะคะ ก็ให้ดูข้างในเนาะ เดี๋ยวดูกันว่าใส่อะไรมั่งนะคะ โอเค ก็เริ่มที่อันนี้เนาะเป็นอ่าคอนซีลเลอร์ของ แม็ก นะคะ ลิปสติก Dior นะเดิมเนาะกระดาษซับหน้ามันเป็นแป้ง two way นะคะ ที่ใช้ประจำนะคะ แต่ว่าตลับนี้คือชอบเวลาเดินทางเพราะว่ามีสองฝั่งนะคะ ก็เป็นฝั่งหนึ่งเป็น Laguna Bronzer นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอ่า Orgasm Brush นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Eye Shadow นะคะของ Dior นะคะ ก็มียังเหลือของอยู่นะ มีลิปมันนะคะ ติดลิปมัน ลิปมันของ Bobbi Brown นะคะ ลิปมันอีกนะคะ ชอบลิปมันนะคะ อ่า อันนี้ก็ลิปมันอีก ลิปมันของ แม็ก นะคะ เป็นแบบลิปมันแบบมีสีเนาะ อ่า อันนี้ hand cream นะคะ นี่อะไร อันนี้เป็น High Beam นะคะ Benefit แบบเป็น highlighter ได้นะคะ เป็นไฮไลท์เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเขียนคิ้วนะคะ ก็คือด้านหนึ่งเขียนคิ้วได้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบไฮไลท์หัวตาได้นะคะ ของ Revlon นะคะ แล้วก็นี้ได้จากร้านนะคะ Dolly Wing นะคะ เป็นอายไลเนอร์นะคะ ยังเหลือที่นะที่ยังใส่เข้าไปนะคะ ก็คือเป็นเป็น brush เล็กๆนะคะ เป็นแปรงเล็กๆเนาะโอเคแล้วมาดูข้างในกันนะคะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าอ่าอันนี้นะคะมันจะมีด้านจะมีช่องด้านหนึ่งเป็นเหมือนเป็น pocket ให้ pocket หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เป็น pocket pocket หนึ่งแล้วก็มีเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น Louis Vuitton Paris นะคะ แต่อันนี้เป็น Made in Spain นะคะ เป็น Louis Vuitton Paris Made in Spain นะคะ เป็น cowhide เนาะ แล้วก็มี pocket คือปกติอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าถือเป็น clutch นะคะ ฝั่งเนี้ยค่ะจะใส่พวกบัตรเครดิต แล้วก็เป็นเงินพับแบบเป็นเงินแบงค์ที่เป็นแบงค์สามารถพับได้ใส่เข้าไปข้างหลังนะคะ หรือไม่ก็เป็นพวก name card อะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ช่องข้างในที่เหลือก็จะใส่พวกพวงกุญแจ แบบของนิดๆหน่อยๆอย่างที่บอกค่ะลิปสติกลิปมันอะไรเงี้ยมากกว่านะคะเดี๋ยวจะถือให้ดูเทียบกันนะคะ เริ่มจากตัว mini pochette ก่อนละกันนะคะ ก็ปกติก็คือสามารถถือตรงคล้องตรงข้อศอกได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือไม่อาจจะถือแบบลงไปยาวๆเหมือนเป็นกระเป๋าเล็กๆนะคะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่คิดว่าจะสามารถถือตรงไหล่ได้นะคะ เพราะว่ามันเล็กไปนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกว่าชอบมาแบบถือเป็น wristless นะคะ ก็คือเอาห่วงมาคล้องที่ข้อมือมากกว่านะคะ โดยวิธีเอาห่วงฝั่งนี้ออกมานะคะ มาเกี่ยวกับอีกฝั่งนึงนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในข้อศอกแบบนี้นะคะ ก็ถือไปไหนมาไหนนะคะ เป็นลักษณะแบบ clutch เล็กๆ เป็นกระเป๋าเล็กๆ ถือไปไหนมาไหนได้เหมือนกันนะคะหรือจะหิ้วอย่างนี้ถือไปมาก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็มาดูที่ตัว cosmetic pouch นะคะ ปกติก็จะถือแบบเป็นลักษณะแบบกระเป๋าหนีบแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็ถือแบบเป็น ถือกระเป๋าถือเล็กๆ เป็น clutch เก๋ๆแบบนี้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูเทียบกันนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยความกว้างกับความยาวเนี่ยก็ต่างกันอย่างที่เห็นนะคะ อาจจะความยาวจะไม่ต่างกันมากนะคะ แต่ความกว้างก็ต่างกันพอสมควรนะคะ แต่ว่าความหนานะคะจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ คืออันนี้สองเซนนะคะ แล้วก็ใบนี้เป็นหกเซนนะคะ ก็มันอยู่ที่ว่าคุณมีของเยอะแค่ไหนนะคะ ระหว่างวันสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยชอบใช้ใบนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยตัวเองไม่ค่อยมีเครื่องสำอางที่สลับเติมระหว่างวัน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีเวลาเติมหน้าระหว่างวันนะคะ ก็ใบนี้เนี่ยที่ตัวเองชอบก็คือสามารถใส่ของที่จำเป็นที่ใช้ระหว่างวันนะคะ พอนะคะ แล้วก็เวลาจะเปลี่ยนกระเป๋านะคะ ที่ใช้ในแต่ละวันเนี่ยก็แค่เปลี่ยนแค่กระเป๋าใบนี้นะคะ ก็คือถือใบนี้แล้วก็ไปใส่ในอีกใบหนึ่งแล้วก็สามารถออกจากบ้านได้นะคะ ไม่ต้องมาจัดของอะไรอีกนะคะ ก็สะดวกสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะมีส่วนที่สามารถคล้องกับดีริงได้นะคะ ก็ เพิ่มความปลอดภัยขึ้นมานิดนึงนะคะ เวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะเวลาถือกระเป๋าแบบเปิดอย่างพวกเนวฟูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะชอบใบนี้นะคะ เพราะเวลาถือแบบถือเป็น clutch เนี้ยค่ะ มันก็จะดูสวยเก๋ดีนะคะ แล้วก็หนีบเหมือนอย่างเงี้ยได้นะคะ มันก็ใหญ่ด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนนะคะ ราคาตอนนี้นะคะ ใบนี้อยู่ที่สามร้อยห้าเหรียญนะคะ ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แล้วก็อันนี้อยู่ที่อ่าสามร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคุณคุณที่มีความสนใจในหลุยส์วิตตองทั้งสองชิ้นนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปกันมาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ